สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมGrit5959chanelครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox map Blox Fruits นะครับเย้วูตอนนี้เราอยู่กับ ใครวะ เฮ้ยมีคนนัวกันอยู่วันนี้เราจะ โมจิ มา วันนี้เราจะมา ถ่ายคลิปล่าค่าหัวกันนะครับ เย้ วู ได้ จะเปิด ไซบอกเหรอ นี่ 4.1 เหรอ มันเปิดแบบวีซีสองคนแล้วเหรอ โอเคผมจะเปลี่ยน ผมจะหนี 4.3M จะลัดค่าหัวก่อนเนี่ย จะลัดค่าหัวก่อนมา โอ้มันเผาเงือกอ่ะ โอ้ มันมีเกาะด้วยซะด้วยอ่ะ มันมีเกาะจะให้ทำไงอ่ะ มันน่าจะ tier 7นะ tier 7แหละ ดูทรงละ ดูทรงแล้วก็ต้องหนีดิอุ้ย ไม่ได้เก่งเลยหรอก อุ้ยกด skill ผิดชีวิตเปลี่ยน ชู ขอร้องเอ้า โดนด้วย รอให้มันเกาะรอให้ฮะ มัน tier 10แล้วอย่างเงี้ย อ้าว runner เลย เดี๋ยวไปหยิบเดี๋ยวไปซื้อ ID ไก่ตันมานะเองแตกอะ แต่ไม่ซื้อด้วย โอเคหายแล้วครับกด warp กลับอ้าว teleport ยังไม่หาย มันอยู่ตรงเจรามี่หรือเปล่า ถ้ามันอยู่ตรงเจรามี่แปลว่าเราแตกนะครับ อ้าวได้ เร็ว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  กูพูดพาวิสามเลยEasy Runner ได้ <laughs> รอเล่นรอเล่น ไปฆ่ามันเลยครับ มันว่าผมไม่เกี่ยวนะ Get out ดากอนอ๋อ อุ้ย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  Hello ทำไมเราเฟส เฮ้ย ซื้อที่ตามหาผลมันเหมือนกันเหรอ แต่โทษทีมันไม่ได้อยู่ทางนั้นนะ ไม่นะไอ้โป้ เอ้ยแกได้อ๋อผลไดมอนด์อ้าวได้ อ๋อมันเผาไซบอก V3 ก็ไม่ค่อยเก่งแล้วหรอก อยากได้ก็จัดให้นะ อยากโดนเองนะ อยากโดนก็ไม่บอกนะ งานทอดกฐิน วู้ วู้ ได้มันจะเอานี่อ้าวรู้ กดตัวไวรัวๆเลยครับท่านผู้ชมเปิดเผามาหาไปเลย ไม่ไหวแล้ว อ๋อแล้วผมก็จะโดนเล่น แต่มันก็ต้องแตกว่ามา อ้าวได้มันคือก็ย้ำกระหม่อมอ่ะ เราจะใช้ปืนบ้างอ่ะ ว่า โดนสตันแบบนี้ก็สวยได้ อุ้ยอุ้ยเบาวีสี่จะมาแพ้ให้คนกากๆนี่ไม่ได้ หลอดเรายังเหลืออีกเยอะ เอาได้ อุ้ย เผาวีสี่เทียหนึ่งเนาะ หลอดเราเหลือ อ้าว โอเคครับแตก เห็นน้ำแข็งใช่ไหมครับท่านผู้ชม ไอ้นี่ ฮะ ไอ้นี่อ๋อเริ่มเข้าใจแล้ว เอาเป็นว่าเปลี่ยนเซิร์ฟ อยากเจอเซิร์ฟ ก็ 4M ขึ้นไปอ่ะ เอ้ย 4M ลงมาดีกว่า5M ลงมา จะได้สู้ได้หน่อย 5M ขึ้น 4M ขึ้นไปมันจะมีเผ่า V4 อ่ะ อ้าว อ้าว อาจารย์ตัวเอง ไม่ได้นัวกันเหรอ มาออกมาออกมา ออกมาเด้ถ้าแน่ ไม่ใช่ว่าไม่แน่จะต้องออกมาทุกครั้งนะ มันล่าเจ้ากันอยู่ ทุกคนช่วยคอมเมนต์กันหน่อยครับว่าไอ้พากับไอ้นั่นอะมันจะรอดไหมเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอื่นๆต่อไปด้วยนะครับเฮ้ยพาเล็กว่า มาให้ 2-1 เลย อ้าวได้ ไม่โดน สุดท้ายจะ มา เฮ้ยอู้อู้ อุ้ยพาใหญ่สองคน ทุกวันแบบนี้ อุ้ย แปลกๆละ แต่ผมว่าไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ละ อุ้ยอุ้ย มันมีบัฟอ่ะอุ้ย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  มา มา ขาเล็กอีกหนึ่งตัวก็ไม่กลัวแล้วครับ เพราะว่ามันไก่อ่ะไม่ได้เก่งอะไรหรอก จุกกูไอ้ไก่ จุกกู เบิร์ดเผามา บัลไล ขึ้นมาด้วยเท่ากับตายนะครับลืมบอก ทุกวันแบบนี้ให้เธอได้ยินได้โปรดฟังฉันไม่อยากมีเธอนอนกึดคือทุกคืนในยามหลับฝัน มาดิ ไก่ตันมั้ง ทรงแบบเนี้ย มาดิจุกกู อาจารย์ อ้าวยิงไม่โดนอ่ะ เขาวีสี่ก็ใกล้จะหมดละเอามันเอามัน เอาอ้าวได้ ไม่ก่อนจะหมดฉันจะเคลี้ยงแก ไม่อย่าเพิ่งหมดโอเค คือ เราคุยกันได้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ปะ ไป คอมโบเดิมครับ มา ฮะอ๋อ factory จานนี้ไปไหนนี่ไม่รอดหรอกเชื่อดิ เอ้า เปิด PVP อ๋อไม่ได้เปิด เราก็หลอกตัวว่าเกิด อ๋อเปิดหรือเกิดมันสลับกัน นึกว่า30M เข้ามาแล้วอ้าวได้ที่ดีๆที่เราจะมาล่าข้าว ก็เราไม่เน้นโรงงานนะครับ เราเน้นล่าข้าวหัว เอามัน เลยมันเลยหนีเลยเนี่ยโอ้ คำซอยคำจั๊วจริงๆ
อัดคลิปอยู่ปะ
จุดก่อน อันนี้อ้าวได้ หนีไปนะอ่ะโอเครู้แล้ว อ้าวได้ ผลประตูก็ไม่ใช่จะเล่นๆนะ ก็ชอบฟิกเกอร์ย้ำกับหม่อมอย่างเงี้ย ไม่ที่ไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่ PVP เล่นๆนะครับ บางคนก็ทำให้ชื่อเสียงผลประตูเสื่อมเสียแต่มันกากอยู่แล้วอะแค่มันคอมโบไม่เป็นอะอ้าว ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษคอมโบผลประตูก็กากจัดอะ ไม่ได้เก่งอะไรอะ มันก็กากอะผลประตูอะ มันก็แค่ช่วยอำนวยความสะดวก ก่อนจะเปิดเข่าขอหน่อยเถอะ ไม่ไหวแล้ว คือจะบอกเลยนะครับคลิปนี้เปิดเผาทั้งคลิปเบื่อแน่นอนครับ อุ้ยอุ้ยเผา VC อุ้ย แปลกๆนะ มันเน้น V4 เหรอ ผมเน้น PVP อ่ะมาดิ มันเน้น V4 ผมเน้น PVP อ่ะ อ๋อมันใช้ดักแดกเกอร์แน่เลยเห็นปล่อยอะไรเขียวๆออกมา นึกว่าฉี่นะเนี่ยตอนแรก ล้อเล่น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  เอามันมีเกาะ อันนี้ หนีไปไหนอ้าว หนีไปไหนไม่ร้อนเลย เอามัน กีตาร์บุ๊กยังช่วย พวกปัญญาอ่อน หนีอย่างเดียวไม่สู้ ไม่สู้ โอ้ย โหมันคิดในใจว่าหนีไปไหนไม่รอดหรอกผีหลอกวิญญาณหลอน อันนี้ มาดักไว้อ้าว ผมเอามันก่อนครับ อันนี้ อ้าวแล้วมันก็ไปล่าเจ้าต่อโดยที่ไม่รู้ ว่าGrit5959จะตามล้างบางพวกมันล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ผมไม่ค่อยชอบผลพระแต่เพื่อนผมใช้ผลพระ ถ้าเจ้าเกิด จะไปเอาเจ้าเราก็เปิดเผ่าวีซีแล้วก็ตบมันไม่เลย ให้เละเลย โอ้ยจมูกก็มีขี้มูกเยอะ ผมกลับมาอีกครั้งแล้วครับอ้าวได้ เอโยมาเดนิกาสุดาเรริ โอย Corporate vida fai sucanelli แตกไปหนึ่ง นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้ว คลิปนี้ต้องมี EP 2แล้วอะ ชอบล่าค่าหัว โอ้ สอง ท้าเลย 2v1 ยังมีคนโหดอยู่ อนุญาตให้ลุมนะ ฮะ แปลกๆละอุ้ยทำไมพลังโมจิเหมือนหมดเลยอะสลามเหมือนหมดเลยอะ ไอ้นัทเฮ้ยไอ้นัท โทรหาแป๊บนะ โทรหานัทแป๊บไอ้นัท คนที่เคยช่วยฟาร์ม คนที่ผมเคยช่วยฟาร์ม หวังว่าจะรับนะ ไม่รับก็ไม่เป็นไร จุกกู อ้าวมันทำทรงทำสูตรอะไรอ่ะ อ้าวได้ มันเอากันแล้วนะครับมา มันเอากันแล้ว จับได้คนหนึ่ง หนีว่ะ อย่าทำสูตรนะคะมัน รู้แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมคอมโบอ่ะ เอา มาดิ ทำทรงทำสูตรมันไม่ดี มันจะทำให้คนอื่น เจ็บตัว อันนี้ หนีอ่ะหนีอ่ะอ้าวนวลในคาเฟ่ว่ะ เปิด อ้าวฮะ ไรนี้ ถ่ายคลิปอยู่ไรนี้ ถูกไอ้เผาวีสี่ทีห้าแตกโอ้เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้เก่งอะไรหรอก อ่ะมาดิ รอแป๊บนะครับท่านผู้ชมผมอะไรนะ
คุณ คะ ก็อยู่บน
เพื่อนเรามีงานที่แม่เลี้ยงอะ เอ้าคุย มันวาร์ปได้
เมื่อกี้เหมือนคนพูดวีห้า มันม่วงเลย
บัดเดียวดังงังเงงเงงเวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลช่างแงดันไม่หา เห็นโยคีขี่ลุงคงออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต และสอนว่าอย่าไว้ใจประยุทธ์เฮ้ยมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเท้าวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้จากกายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่าน นะล้านนะ รู้สิ่งใดไม่สุ อุ้ยนัดเป็นไรวะ นั้นมันeasy แล้ว อุ้ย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 นี่ก็นะ อุ้ย อุ้ย ฆ่ากันให้ตายฝ่ายนึงไป ฆ่ากันให้ตายไปไม่ต้องอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปฆ่า easy โลก1วันได้เข้าสิง